สายมาก็บรรยากาศดีเหมือนเดิมค่ะทุกคน ยายอุบลก็ ใกล้สิฮอดแล้วล่ะค่ะ โอ้ยส่งข้อความมาบอกกันตั้งแต่สองชั่วโมงที่แล้วเห็นไหม เรามาก็จิว่าไปพาว่ายน้ำก็ไปว่ายน้ำบ่ได้ดอกค่ะ มันเย็น บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะทุกคน พระเอกทำอะไร โอ้ พระเอกเก็บอันนี้ขึ้น ที่ตัดหญ้า อืมเอาไป เอาเข้าไปตัดนิดหน่อย เอาตัดได้เท่านั้นก็เอาพระเอกอืมเอาไป ยายเจิมก็ ซอยตัดได้หน่อยๆเออเอาไปตัดไป อืม หัวดีเนาะ <laughs> นั่นตัดเข้าไปนะเฮ็ดจังซั่น นี่แหละทุกคน วิวบรรยากาศนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ลองดูผักดู งามคักงามแน่ ดอกไม้ก็สวยงาม มายืนข้างนอกถ่ายยายอุบลค่ะ จากเรามาหอดได้แล้วเพิ่น บรรยากาศดีมากเลยค่ะแต่ยายเจิมก็ใส่เสื้อกันยาวอยู่ค่ะเพราะว่ามันยังเย็นอยู่ เพิ่งเงินพระเอกเฮ็ดอันนี้น้ำค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะทุกคน เจิม คุณนะพระเอก พระเอกเฮ็ดอีหยังทุกคนพุ่นนะ ต้องถอนหญ้าออกจากไอ้ ทั้งข้างสตรอเบอรี่ค่ะ แดดวันนี้ แดดแล้วก็ไม่มีลมด้วย พระเอกเจ้าจมยังพระเอก นานๆเที่ยจะได้เห็นใน เจ้าไทยรูปนั่น นางเอกนี่แม่ หน้าบานเพลอเลยรู้แล้วตัดหญ้าต่อค่ะ ดอกไม้สวยกันไหมคะทุกคน นางถ่ายยายอุบลกับมาถ่ายรูปดอกไม้อยู่นี่ไอ้เจิม เบิ่งพระเอกนะมาค่ะ แค่นี้แหละค่ะเอาคลิปสั้นไปฝากทุกคนค่ะเอาคลิปสั้นๆลงค่อยได้เห็นเร็วนะถ้าคลิปสิบนาทีบ่ได้เห็น ได้เห็นนะไอ้แบบว่ามันโหลดซ่าน่ะนะเบิ่งพระเอกไปน้ำค่ะ เบิ่งนางเอกไปน้ำ นางเอกก็ยิ้มฟันขาวเจื้อ ยุ่นเด้พระเอก <laughs> พระเอกยกโป้ไอ้สองชูสองนิ้วพุ่นเด้ โอเคค่ะ
Klippa runt med här i någon.
มันจะแม่นงามทุกคน ให้ชมนางถ่ายยายอุบล เห็นนี่หยังกระทายให้ทุกคนงามๆไป ทำคลิปสั้นๆให้ทุกคนดู ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองกระดอกอหย่างอะเนี่ย โอ้ยคืองามแท้ ทุกคน สีแดง สวยบ่คะ เห็นบ่